I'ma do it a cappella.
เรื่องแชร์ค่ะ แล้วก็เรื่องเงินเงินออม
ครับ
แล้วเริ่มเล่นตั้งแต่ปี หกสามอะค่ะอ่าต้นปีเล่นมามาประมาณ สอง ปีกว่าแล้วค่ะ แล้วก็ก็ไว้ใจก็เชื่อใจก็เล่นกันเรื่อยมา จนมากระทั่งเห็นเขาโพสต์เฟซว่าเออเอ่อเหมือนกับว่าโดนลูกแชร์อีกหลาย ๆ คนนะคะไม่ส่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บ่นลำพึงลำพันในเฟซเขา
ครับ
ก็ก็เลยเปียเปียแชร์อ่าขึ้นมาค่ะ
ครับ
แล้วก็พอเปียแล้วมันก็ไม่ได้
ครับ
ค่ะนี่ของของตัวเองอะค่ะ ก็ส่วนของรายคนอื่นก็
คล้าย
โอนโอนไม่ไม่คิดว่าเขาจะ
มารู้สุดท้าย
ไปแบบนี้ วันนั้นโอนตังไปให้เขาในกลุ่ม แล้วก็มีคนในกลุ่มบอกว่าอย่าเพิ่งโอนนะเท้าแชร์หายไม่รู้ไปไหนติดต่อไม่ได้สามล้านกว่าค่ะ
ประมาณสามล้าน
อันนี้ที่ว่า
เฉพาะ
นี่เฉพาะกลุ่ม
กลุ่มนี้นะคะ
เฉพาะกลุ่มนี้
เป็นร้อยนะ
เป็นร้อยก็คาดว่าวงเงินประมาณเท่าไหร่ครับที่ที่
เป็นล้าน
เป็นสิบสิบล้านนั่นเบื้องต้นนะคะพี่
เปิดแชร์ประมาณสี่สิบ
น่าจะมากกว่านะ
มันเป็นแชร์ขั้นบันได
ห้าหมื่น
ครับ
แล้วก็เริ่มต้นจากเหมือนเท้าได้ฟรีไปเลย แล้วก็คนที่สองก็คือยอดจะสูงส่งสามพันสามพันแล้วก็ไล่ลงมาจนมือสุดท้าย
ไม่มีตัวตนแต่ว่า
มันก็ไม่จ่าย
แสดงว่ามีเจต
สี่หมื่นสามสูงสุด
สี่หมื่นสาม
สูงสุดของน้องเท่าไหร่ล้านล้านเท่าไหร่ของน้อง
ล้าน
เรื่องมันเดินไม่ถึงไหนเลย
เดือดเดือดร้อนนี่คืออยากให้มันเป็นข่าวให้ให้
ให้ดัง ให้เขาออกมารับผิดชอบ
ให้เขาออกมาอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่แล้วทุกคนยอมเอาเงินเฉพาะเงินต้นกลับแค่นั้นเอง เงินที่เขาเสียไปไอ้ส่วนดอกนั้นจะไม่เอาแล้ว
คือให้ออกมา
อีกส่วนหนึ่งให้เขาใช้กรรมด้วย
ให้เขาออกมารับผิดชอบดีกว่าแบบนี้ ให้เขาออกมาพูดออกมารับผิดชอบดีกว่า
แล้วรู้จักกันด้วยค่ะ ตอนมต้นเรียนส่องแสงวิทยาค่ะ
ที่ว่าเราเชื่อใจเนี่ยอย่างเหมือนน้องก็ทำงานอยู่ด้วยกันตึกเดียวกัน แล้วลูกเขาก็ไปเรียนกับเรา แล้วก็น้องเขาก็อยู่หลายปีอะนะคะ แล้วก็เหมือนประวัติเรื่องการเงินอะไรเหมือน เราดูจากการเสียค่าเทอมดูโน่นนี่นั่นเขาก็ไม่เคยมีปัญหาเลยเขาโอโอเคเครดิตดี อ่าอ่าแล้ว